สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกลับมาแล้วนะคะพบกับเราในเบรกที่2เบรกสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นนางแบบแม่เนี่ยปวดตับนางแบบปวดตับ
ฮะ อ๋อเหรอคะพบกับเราได้ในที่www นะคะ thonburi.tv นะคะติดตามชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วก็ SMS อย่าลืมด้วยนะฮะคุณผู้ชมในช่วงที่2นี้นะฮะ48ตอง125
ค่ะโอเคแล้วก็มาพบกับเราเลยนะคะในข่าวตอนนี้เลยเนาะ
เนี่ย ถูกต้องแล้วก็ใครที่แบบว่าชมผ่านแอปพลิเคชันด้วยคุณแม่
จ้ะ ได้
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ถ้าใครยังแบบว่าดูออนไลน์อยู่ตอนนี้แล้วอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใส่มือถือเนี่ยพิมพ์ไปเลยนะคะธนบุรี
จ้ะ
FM ค่ะ
ค่ะเหลือ4 SMS นะคะเท่านั้นเลยแล้วท่านผู้ชมก็โทรมาบอกว่าแต่ถ้าโทรมาตอนถ้าส่ง SMS มาตอนนี้เกี่ยวกับบอกว่าได้ฟังเพลงของคุณจิ๋มซาร่าวันไหนเพลงอะไรในชื่อดีเจอะไรเดี๋ยวให้ไปเลยอันนี้ไม่จำเป็นต้องอันดับที่7อันดับนี้ก็ได้ถ้าส่งมาตอนนี้นะคะ
เออ สมมุติว่าส่งมาฟังเพลงก็มันเป็นอย่างเงี้ยวันที่17ธันวาคม
17 มกราคมปีที่แล้ว
17มกราคมปีที่แล้วในช่วงของพีเจบอลลี่
จ้ะ
อะไรอย่างงี้ไง
ถ้าเขาบอก17 มกราคมปีที่แล้วอย่าลืมมาที่อยู่มาด้วยนะฮะจะตามไปตีนะฮะเพราะยังไม่ได้เข้ามาที่นี่เลยนะคะก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็เหลือ4 SMS ที่ต้องได้ครีมตัวนี้ไปนะคะครีมกำจัดขนนะคะอ่ะมาถึงข่าวของเราก่อนเดี๋ยวจะพูดครบกระบวนการ
ข่าวต่อไปค่ะตอนนี้ก็บอกว่ามีตีเกาหลีมาปลื้มคริสหอวัง ปลื้มปะล่ะ
อย่าพูดติดกันสิ
ตีเกาหลีมาปลื้ม
ตีเกาหลีมาคิดหอวัง ตีเกาหลีคิดหอวังโอ้ย ดีแล้วไม่รอลิงมาพาด
อ่ะตี ตี
ตีเกาหลีคิดหอวัง
เกา
บ้าเหรอ เธอต้องพูดแล้วแยก
ตีเกาหลีคิดหอวัง
ตี ต้องบอกว่าตีเกาหลี มาติดไอ้หลีไอ้คิดหอวัง มามีจุกจิกคิดหอวังคิดหอวังนี่ก็ชื่ออ่านยากยาก
ไม่ใช่มาปลื้ม คุณคริสหอวังตอนนี้มีข่าวไปว่าคนนี้เป็นคนแบบหนุ่มคนใหม่ของนางด้วย
ใช่ มัน พี่จะบอกเดี๋ยวพูดหาว่าพี่ต้องคัดค้านอีกอะเพราะไงล่ะมันเป็นธรรมดาคิดก็สวยจะตายนะคิดก็สวยตอนเขาใส่ขนตาปลอมเหมือนพี่อย่างเงี้ย ถอดมาแล้วจำตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยตาอาหมวยอาซิมเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าขอบอกว่านางเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้มากนางจบจากประเทศนอกนะคะ
ค่ะ
แคนเบเดีย
แคมโบเดีย
ก็ไม่เห็น <laughs>
ไม่จริง
ไม่ใช่ เธอจบจากประเทศนอกมากับน้องสาวเธออีกคนหนึ่งไง
ใครอ่ะ
พลอยเหมือนกันชื่อพลอย
อ๋อคุณพลอย เพชรพลอยเอ้ย
น้องพลอย
คุณคิดกับคุณพลอย
ใช่ก็จบมาด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็เธอเป็นคนที่มีความรู้จริงๆแล้วก็สมควรแล้วล่ะนะสมมุติจะได้น้องเกาหลีมาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนรู้ใจ นะ
อืม
ก็ศึกษาเขา
แต่นางบอกว่าตอนนี้ก็ยังแบบเป็นเพื่อนกันตอนนี้หนุ่มเกาหลีเลยไม่มีที่มาป้งมาอะไรมีมาปลื้มเขาเหมือนกับว่าหนุ่มเกาหลีคนนี้เขารู้ว่าคุณกีเขาทำงานอะไรในเมืองไทยก็เหมือนกับว่าเขาปลื้ม
เขาปลื้มยัดติ่งนะตรงนี้เลยว่าเขาดูใจกันจริงๆนะแต่ก็สมแล้วล่ะสมแล้วล่ะ
ปลื้ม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 เนี่ย
ปลื้มกัน แล้ว รอฟังข่าวอีกทีนึงเมื่อไหร่ก็จะเลิกกัน แค่นั้นเองอ่ะมันก็มีสองข่าว มีสองข่าวจริงๆสองอ่ะเพิ่มสามเลยอ่ะ
เออมีสองข้าวมีสองข้าว ว่า
หนึ่งรัก
เออ
สองท้องสามเลิกเอาจริงๆมีแค่นี้จริงๆโอเคอ่ะต่อเลยอีกหนึ่งข่าว
ไปกันข่าวที่ของคุณจีนกับคุณหนิงปณิตา แม่ที่ว่าเอ้ยหลังจากที่ว่าเขามีข่าวเกี่ยวกับ มือที่ส่งมือที่สามกันแล้วก็เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็คือว่าคุณจีนเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการทำเพลงขึ้นมาแต่งเพลงให้กับคุณหนิง
ใช่ ทำแต่งเพลง
อืม
จริงๆเพลงที่จินแต่งน่าจะชื่อนี้นะ
ชื่ออะไร
จุงมือผมตลอดไม่ถอดใจให้ผมเลย คุมตลาดยิ่งเจริญ <laughs> เพลงนี้จะได้ไหม
ไม่ได้เพลงที่เขาแต่งขึ้นมาจริงๆคือจะเป็นว่า ความรักมีจริง
โอ้ทำไมจะไม่มี
ความรักมีอยู่จริง
หนิงเจอกับฉันตอนรายการปากโป้งที่ฉันไปออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่า
ก็คุยกันหนิงยังบอกว่าเดี๋ยวนี้ดีมากเลยอะความรักสดใส
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับอีกฝ่ายหนึ่งนะ
อีกฝ่ายหนึ่ง
ยังไม่ได้เคลียร์นะแต่หลังจากนั้นบอกความรักสดใสมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาหนิงก็ไปเดินตลาดยิ่งเจริญอะก็พี่ชื่ออะไรนะพี่
คุณจิน
แฟนคุณจินอะ
คุณจิน
เขาจะเดินตามหนิงตลอดเลยก็เดินตามไปเหรอหนิง
โอ้ยดีจังเลยอะแบบว่าเอ้ย สามีรักสามีหลง
เขาเดินตามจริงๆเหรอใช่เขาอุ้มลูกแล้วจริงก็จูงมือตาม
แล้วนึกก็
จูงมือเขาจูงมือเขา
ไม่ให้ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ก็ได้ข่าวว่าหลังจากที่ว่ามีข่าวตอนนั้นอะดูรายการอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วแบบว่าเขามาออกคู่กันแบบว่า
วูดดี้เกิดมาคุยเอ้ยวูดดี้ตื่นมาคุยไม่ใช่ตอนเช้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันนั้นเขามาออกกันหลายคู่หลายคนเกี่ยวกับเรื่องของว่าเออให้
อ๋อ
เมาสามีอะไรอย่างเงี้ยรายการแบบว่าให้ภรรยาเมาสามี
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
แล้วประมาณว่าคือคุณหนิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเพลาลงเยอะแล้วนะเรื่องราวของว่าเขาส่วนมากเขาจะให้แบบจำกัดเวลาสามีเข้าบ้าน
อ๋อจำกัดใช่ไหม
เออบอกว่าห้ามเกินเที่ยงคืนตอนนี้เขาให้แล้วนะ
เมื่ อก่อนนี้ ตอนนี้ห้ามเกินเที่ยงคืน
เมื่อก่อนแบบว่าเอ้ยกลับทุ่มสองทุ่มไม่ได้ห้ามแบบว่าดึกแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออ เชื่อ
ให้แบบเที่ยงคืน
เชื่อพี่สิจินคุณจินนะเชื่อพี่จิ๋มเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เขาให้เที่ยงคืนนะคะ
อ่า
แต่วันหลังก็จะให้เธอตี 4เหมือนเดิมความรักมันยืดยาวเวลาก็จะถูกหายไปได้
ใช่แล้วได้ข่าวว่าคือคุณจินอ่ะเข้าบ้านตอนเที่ยงคืน3 นาที
ไม่ผิด
โดนโทรยิกยิก
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้แล้วหน้าประตูลูก
อ่า
ที่รักอยู่หน้าประตูแล้วบ้านใครวะ
อีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องราวของคุณลิเดียกับคุณแมทธิว
ลิเดียนะ
อ่า
เราต้องอ่านว่าลิเดีย
ใช่
ถ้าใส่สระอีเข้าไปเมื่อไหร่ตายเลยนะ
เออ
ลีเดีย
เออ
ดีไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยต้องลิเดีย
ก็คือตอนนี้กับเรื่องราวของความรักของคุณแมทธิวดีนใช่ไหม8 ปีแล้ว
เขาเพิ่งออกข่าวมาแมทธิวก็ยังปลื้มอยู่
อืม
อันนี้คือรักที่อยู่ยงคงกระพันจริงๆที่เขาคบกันมา8 ปีแล้ว
หวานมากเลยอะเวลาเห็นเขาออกรายการด้วยกัน
เขาหวาน จริงๆเลยละที่มันเปรียบเทียบเหมือนกับคู่ของกายเดี๋ยววันหลังกายกับ
กายไหนอะฮะ
ภรรยาเขากายนี่ไงฉันก็จำชื่อไม่ได้กายที่กายและชานนท์เนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้คือจำชื่อตัวย่อของผู้ชายได้อย่างเดียว
กายรัชชานนท์
ไม่เคยจำชื่อเต็มๆของนักแสดงได้เลยจริงๆ
นี่แสดงว่าต้องจำเฉพาะอักษรย่อนี่แสดงว่าเป็นเจ้าแม่อักษรย่อหรือเปล่า
ฉันเป็นซอ8ซอ7ตายแล้วนะฮะก็บอกได้เลยว่าเขารักกันจริงๆแมทธิวกับลิเดียเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เขาช่วยกันเสริมสร้างกันขึ้นมาในครอบครัวเขาแมทธิวก็อยู่
อืม
บันเทิงลีเดียก็อยู่บันเทิงลิเดียก็อยู่บันเทิงสองคนพอเข้าหากันเสร็จปุ๊บมันเป็นช่างอะไรที่แหวะมากเลยก็ลีเดียเลย
ลิเดียลิเดีย อ่า
นะคะเราอยู่ด้วยกันได้ดีมาก
คือ8 ปีแล้วแล้วตอนนี้คือกำลังจะเข้าสู่ปีที่9
เขาบอกยังไม่มีกำหนดจะแต่งงานกันนะคะ
ก็คงจะเร็วๆนี้แหละน้องว่าเนาะ
เขา บอกว่าขอให้เป็นอย่างนี้ไปก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าจะ
อืม
ลีไม่เดียเมื่อไหร่
คือประมาณว่าตอนนี้เขาเหมือนกับว่าติดเรื่องของกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเร่งทำธุรกิจของตัวเองให้แบบว่าให้มันเจริญงอกงามกันก่อนแล้วเดี๋ยวพอเข้าที่เข้าทางอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้โหถ้าเป็นพวกเรานะได้ครึ่งหนึ่งของแมทธิวกับลีเดียที่มีเนี่ยพอตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะจริงๆเขามีเยอะแล้วนะขอบอกเลยจริงๆด้วย
ใช่เยอะมาก แล้วก็ข่าวเรื่องราวของ คนดังวิวาคุณต้องสุพัชยาที่เคยเป็นอดีตคนรักเก่าของคุณทันธนากร
ใช่ ของคุณทันธนากร
ตอนนี้ก็คือแต่งงานไปแล้วกับดรเอกชุนชัชราชัย
จริงๆก็น่าจะแต่งนะต้อง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นที่หลังจากทันไป มีเป็นคู่ใจของ
คุณยุ้ยจิรนันท์
น้องยุ้ยจิรนันท์เขาก็เคว้งคว้างอยู่พักหนึ่งนะ
อืม
แต่ก็มาจบกับคุณคนนี้ได้ก็โอเคแล้วนะเพราะฉะนั้นว่าจริงๆถามว่าเขาเหมาะสมกันไหมก็
โอเค
ถึงเวลาที่ต้องเหมาะสมแล้วว่า
ใช่ไหม
ถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องเหมาะสมแล้วถ้าเลยจากคนนี้ไปรถขยะผ่านหน้าบ้านก็รีบเกาะนะคะน้องค่ะเร็วเหมือนพี่นะคะค่ะตอนนี้พี่รถเหลืองผ่านหน้าบ้านพี่เกาะแล้วค่ะ
อะไรก็ได้หมดตอนนี้
รถขนอุจจาระ เกาะเลยไม่ได้เลย
<laughs> ขยะเปียกไม่เอาพูดขยะเปียก
นะคะ ขยะเปียกเหรอที่บ้านมีเนี่ยใช่ไหมก็บอกได้เลยว่าน้องอะไรนะชื่ออะไรนะตะกี้เนี่ยน้องต้องนะ
น้องต้องคุณต้องคุณต้องคุณต้อง
ก็สมควรอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ถึงเวลาแล้วอย่างที่บอกกันนะคะแล้วตอนนี้ว่าทันเขาก็ไปในทางที่ดีของเขาแล้วกับยุ้ยก็จริงๆทันกับยุ้ยก็รักกันมากนะเวลาอยู่ในกองเขาสวีทกันมากนะ
อืม อืม ยังไงอ่ะ
จริงๆเวลากินข้าวทันก็นั่งอยู่ตรงนู้นยุ้ยนั่งตรงนี้นะคนละโต๊ะอ่ะ
เราผิดตรงไหนอ่ะ
ผู้ชายนั่งฝั่งผู้หญิงนั่งฝั่งในกองให้แยกกันไง
อ๋อ
แล้วเขาก็ถือข้าวมาแลกกันอ่ะยุ้ยทานนี่ไหมยุ้ยบอกไม่เอาทันนู่นไหมทันบอกไม่เอาอย่ายุ่งกับกู
อ๋อ
ไม่เขาคือกองเขาแยกกันไอ้นี่พูดอย่าพูดฉันไม่ได้ว่าเขานะ
ไม่หนูไม่ได้พูดอะไรหนูหัวเราะเฉย
เขาแยกกองกันแล้วแบบผู้ชายนั่งฝั่งผู้หญิงนั่งฝั่งถ้าใครอยากจะกินรวมมานั่งตรงกลางนั่งกับพื้นกินด้วยกัน เขารักกันอันนี้พูดกันแย่ๆเฉยๆ
ๆอ่า แล้วก็เรื่องราวของคุณหวายด้วยหวายกับมิกาเซ่ตอนนี้แบบเปลี่ยนลุคเป็นผมทองคุณแม่
หวายไปร้อยกับใครอีกล่ะ
ไม่ใช่ไงก็คือหลังจากที่ว่าที่เขามีข่าวว่าตอนนั้นนะเขาตกมอไซค์แล้วน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็แบบคุณแฟนเขาว่าไปดูแลอะไรอย่างนี้ไง
ก็เห็นว่ามีข่าวออกมาว่าหวายนอนอยู่บนเตียง
ใช่
แล้วก็แฟนเขาเนี่ยก็คนรู้ใจเขาเนี่ยก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงผิดปกติเหรอ ไม่เห็นผิดปกติเลยอะ
ไม่ไงก็คือแบบเขามาอัปเดตเฉยๆว่าความรักตอนนี้ happy มีการแบบว่านางก็ขยันอัปเดตอินสตาแกรมโอโซเชียลของนางไง
เธอเคยดูโฆษณาอันนี้ไหมที่แบบว่านอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีวันละพันวันละพันวันละพันอ่ะเคยดูโฆษณาไหม
อ๋ออ๋อเคยดูเคยดู
ของธนาคารหนึ่งอ่ะ
เออ
ฉันเป็นอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ
ตอนฉันป่วย
มีตังค์เขาวันละพันวันละพัน
มีคนมาทวงหนี้เดินเข้ามาคนละพันสองพันเดินเอามาฉันย้ายโรงพยาบาลเลยนะ ฉันย้ายเลยนะ
ได้แล้วก็ปิดข่าวไม่ให้รู้ด้วยว่าโรงพยาบาลไหน
ไม่ให้รู้แต่เขาก็รู้ เพราะพยาบาลมันใช่ศึกบอกหมดเลยตามไปอีก
ช่วงนี้มีชื่อว่า ยานยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยันยิงยาวปักกระเป๋ายิง ยันยิงยาวฉุกนั่นไง
ยิง
ตอนแรกเธอชนะฉันทุกครั้งไปเพราะฉันตกใจ แต่ถ้าฉันตั้งสติได้เมื่อไหร่ว่าเธอโดนเมื่อนั้นแหละสวัสดีค่ะคุณนุจรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่จิ๋มจ้า
เป็นอะไรทำไมถึงยังไม่รับสายจากที่โทรไปตั้งนานแล้วนะนึกว่าอีออนมาทวงหนี้เหรอจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่ากำลังเก็บ ล้าง กำลังเก็บล้างถ้วยชามอยู่ค่ะ
นั่นไง อ๋อตายนุจรีจ๋าที่บ้านไม่มีคนใช้เหรอคะ แล้วคนใช้
ไม่มีคนใช้ค่ะทำเองค่ะ
ที่ชื่อคุณสวัยแล้วฮะอยู่ไหน
อ๋อไม่ค่ะทำเองค่ะ
เธอเป็นคนมัธยัสถ์อะ
เก่งเป็นแม่บ้านไงเป็นแม่บ้านแม่เรือน
เป็นแม่บ้านจริงๆเลยตอนนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือนตายไปเป็นผีบ้านผีเรือน
<laughs> พี่ไก่ พี่ไก่ค่ะตอนนี้อยู่ในรายการตัวแม่ใหญ่บันเทิงนะครับพี่เจบอลลี่แล้วก็เจ๊จิ๋มซาร่าด้วยนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วย
ตัวแม่อย่าบันเทิง แล้วก็ตอนนี้มีรูปของเธอออนอยู่นะคะน้องไก่ขาแล้วจะถามน้องไก่ว่าเป็นอะไรตอนนี้ที่เสียงเนี่ยรู้สึกแปลกๆไปจริงอย่างที่ก็บอกมาน้องไก่ป่วย
คือช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะคะแล้วก็พอดีช่วง2 อาทิตย์ที่แล้ว ยุ่งๆอยู่กับการพาพี่สาวที่ป่วยเป็นโรคไตอะค่ะ
นั่นไง
พอดีว่าเขาชักแล้วก็
อ๋อ
<coughs> ต้องรีบพาเขาส่งโรงพยาบาลแล้วก็วันนั้น ไม่ได้ปิดไอ้ผ้าปิดจมูกปิดปากให้ไปด้วยก็เลยอาจจะได้รับเชื้อมาจากโรงพยาบาลนะคะ
โอ้โห
ก็เลยทำให้วันนี้เป็นไข้หวัดด้วยแล้วก็เป็นหลอดลมอักเสบด้วยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ติดเชื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ตายเหมือนบอลลี่เลยตอนนี้บอลลี่ก็ติดเชื้อ บอลลี่ก็ติดเชื้อนะ
ชื่ออะไรคุณแม่
วันนี้เลยวันนี้วันที่1 ธันวาวันเอดส์โลก
วันนี้วันอะไร
ใช่น้องไก่ตกลงหายดีหรือยังหรือหายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ค่ะ อะไรนะคะ
หายดีหรือยังอาการ
อาการเป็นยังไงบ้างพี่ไก่
ก็ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะออกไปเริ่มออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วให้ ช่วงสองวันนี้ก็จะได้พักเต็มที่อะค่ะเพื่อรอไว้ลุยงานวันที่4ที่5ธันวาเนี่ยค่ะ
เอาอย่างนี้นะไก่ขอบอกให้เลยนะตอนนี้มีข่าวเมาส์มาวันเมื่อก่อนเราสัมภาษณ์ไก่กับคุณสันใช่ไหม
อ่า
ที่เป็นผู้จัดการใช่ไหมบอก
ค่ะ
ค่ะ
ผู้จัดการใกล้ชิดสนิทสนมเอ๊ะอะไรยังไงเกิดขึ้นแล้วเขาบอกว่าไก่นุจรี
อ่า
มีอะไรซุกข้างในหรือเปล่าที่ป่วยเนี่ย
ฮะ
เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไง
ไก่นุจรีมีอะไรซุกข้างในหรือเปล่าที่ป่วยเนี่ยเป็นอะไรป่วยแน่เป็นไข้หวัดจริงหรือเปล่า
อ๋อเป็นไข้หวัดจริงค่ะ
ผู้หญิงคนนี้พูดเชื่อได้ขอบอกเลย
อ้าวก็เป็นจริงสิคะเนี่ยค่ะฟังเสียงดูก็ได้
ตึ เห็นไหมล่ะ
อาการของการเป็นหวัดกับหลอดลมอักเสบเนี่ยจะสังเกตได้จากว่าเสียงขึ้นจมูกเนี่ยค่ะ
อืม
ไก่นับถือพี่จิ๋มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ปกติพี่จิ๋มตอแหลนะ
อ๋อหนูก็อาจจะได้เชื้อตอแหลจากแม่จิ๋มนิดนึงไหมคะ
ลูกสาวเห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่ได้เลยเธอทันจะตายเดี๋ยวนี้ว่าเธอไม่ได้นะ เมื่อก่อนเธอจะเงียบเดี๋ยวนี้เธอสวนพับเลยนะคะเดี๋ยวนี้ฉันนั่งในรถเธอฉันต้องเงียบนะคะไม่ได้อ่ะ
อ่า
อ๋อไม่แล้วค่ะคุณแม่จิ๋มเป็นคนดีมากแล้วก็คุณแม่จิ๋มเป็นหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนฝูง
พูดถึงผลงาน นั่นไง
นะคะเป็นคนที่ดีแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงทุกๆคนค่ะ
ปีหน้าอนุสาวรีย์จะขึ้นละ
คืออะไร
เขามีเจ้าแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหม
อ่า
ของเจนจะมีเจ้าแม่นั่งเช็ดน้ำตา <laughs> อยู่กลางบ้าน
พี่ไก่อัปเดตผลงานหน่อยค่ะ พี่ไก่ขา
ค่ะ
อัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อยค่ะคุณพี่อะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะคะก็ตั้งชื่ออัลบั้มว่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังซึ่งตอนนี้ก็สามารถ
อืม
ชมได้ทางรายการแล้วก็ชมทางช่อง ดาวเทียมต่างๆนะคะยังไงก็ฝาก อัลบั้มชุดนี้เนี่ยสี่เพลงใหม่เนี่ยนะคะได้รับความเมตตาจากครูเพลงหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นเทวดาเพลงของวงการลูกทุ่งเราก็คือคุณพ่อชลธีธารทองนะคะซึ่งได้มอบเพลงภรรยาต้องมีคนเดียวมาให้นะคะแล้วก็เพลงเร็วอีกเพลงนึงคือไปรักวงจรคืออาจารย์เสนาฟ้าสุภา แล้วก็เพลงรักแล้วต้องเศร้านะคะก็เป็นการแต่งของอาจารย์คัมภีร์แสงทองนะคะแล้วก็สุดท้ายเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังอาจารย์พนมชัยศรีเหราเป็นผู้แต่งเพลงนี้ให้นะคะก็อยากจะให้ชมตอนนี้ที่ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองเพลงด้วยกันก็คือรักแล้วต้องเศร้านะคะแล้วก็เสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังที่
อ๋อ ตกลงอ่ะ
อ่า
เป็น มิวสิกวิดีโอค่ะ
เขาบอกผ่านไปทาง makeup artist เลยนะ ว่าไก่นุจรีออกมาชุดเนี้ย
ค่ะ
หน้ากับผมเป๊ะมาก
เสื้อผ้าหน้าผมโอเค
อ๋อ
เออจริงๆเลยออกมาเป๊ะมากเลย แล้วก็ยึดทรงนี้ไว้เลยนะไก่นะเขาบอกเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้หน้าปกอะ หน้าปกซีดีอะสวย
อ่า
อ๋อ
มากเลยจริงๆด้วย เครื่องพังไปกี่เครื่อง
เครื่องพังไป6 เครื่องค่ะกว่าจะคิดได้ขนาดนี้
เก่งไหมล่ะ ฉันบอกแล้วเขาเลียนแบบฉัน
ค่ะ
พูดไม่ได้พูดจะแก้ได้หมดเดี๋ยวนี้ วันหลังไม่ต้องพูดวันหลังเล่นแทนฉันแล้วกันนะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> คุณผู้จัดการคุณสันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้วันนี้อาจจะยุ่งนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กำลัง
ไปอพย
มีงานใหม่นะคะซึ่งได้รับงานใหม่จากพี่เอสุภชัยนะคะให้คัดนักแสดงไป
พอยู่
casting ในละครเรื่องอรุณสวัสดิ์นะคะซึ่งนำมาทำใหม่
ฝากตัวเลย
ซึ่งในยุคหนูกับยุคแม่จิ๋มเนี่ยอาจจะได้ดู คุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เล่นไว้แต่ว่ายุคใหม่นี้นะคะก็คือผู้จัดพี่เอสุภชัยเนี่ยนะคะกำลัง คัด casting นักแสดงอยู่ทางบริษัทเอ็กซ์ตร้าเฮาส์ของคุณสันก็ จัดนักแสดงไป casting ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อจริงๆเขาเรียกฉันไปแล้ว
ฝากตัวฝากตัวได้ไหมคะพี่กายฝากตัวด้วย
ได้ค่ะ
ไปเล่นเป็นหมาพระเอก ไปเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงพระเอกนะให้พระเอกจูง
<laughs>
นี่ไงไอ้เจ๊จิ๋มซาร่าไปเล่นเป็นแม่เป็นยายอะไรอย่างเงี้ยพี่กาย
ไป
อ๋อค่ะ
เฮ้ย กระเทยเล่นไม่ได้เฮ้ยกระเทยก็เล่นของกระเทยอย่างเดียวไก่ตอนนี้สบายดีแล้วนะก็รักษาตัวเยอะๆแล้วก็อีก2-3 วันเราจะเจอกันแล้วอีก2-3 วันนะคะ
อ่า
ค่ะได้ค่ะก็ขอบคุณพิธีกรคนเก่งทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆรายการทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กับอัลบั้มชุดเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังไม่ใช่แค่ผู้ชาย
ใน
ไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะคะทุกเพศทุกวัยฟังได้หมดค่ะกับอัลบั้มชุดนี้ค่ะฝากด้วยค่ะจากนุจรีศรีราชาค่ะ
ค่ะ
จ้า ตะกี้ตกใจหมดเลยบอกเพลงผู้ชายเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังเราก็นึกว่าเสียดายจังเลยกระเทยไม่ได้ฟังอุ้ยตายแล้วตกใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เก่งมาก
ฟังได้
อ่ะ
ทุกวัยไงคะฟังได้
เดี๋ยวนี้เธอเก่ง
ค่ะ
ทุกเพศเลย
นะโอเคขอบคุณมากคุณนุจรีศรีราชานะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่กายค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่จิ๋มสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้าแล้วก็ฝากคุณนุจรีศรีราชาไว้ด้วยนะคะเธอเป็นหญิงกตัญญู
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ก็ซื่อเหมือนสัตว์ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่เธอซื่อสัตย์แล้วเธอก็รักใครรักจริงแล้วเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่ยอมใครก็คือไม่ยอมเลยจริงด้วยก็คือจริงๆว่านุจรีศรีราชาเป็นคนที่ถ้าสมมตินะตอนที่เธอประสบอุบัติเหตุมาตอนนั้นหน้าตาเธอดูไม่ได้เลยนะอยู่หลังม่านร้องเพลงออกมาคนก็ต้องขอดูหน้าว่าใครร้อง
ค่ะ อ๋อ
เพราะเสียงเธอคุณภาพมาก
คือเสียงก็คือร้องมาจำได้ว่าเป็นใครเหมือนกันเสียงเป็นเอกลักษณ์
ถูก เหมือนฉันเลยเวลาฉันไปกับนุจรีศรีราชานุจรีศรีราชาร้องอยู่หลังม่านแล้วก็
อ่า
ใครร้องอะอยากฟังเสียงจังเลยแล้วต่อมาก็ฉันต้องสู้
อ่า
ต้องสู้จึงจะชนะ
ต้องสู้จน อันนี้เขาเรียกเหมือนกันปะขอเหมือนกัน
เขาก็ขอดู ใครอะอย่าให้มันออกมานะ
ใครอ่ะ
ว่าอย่างนี้ ว่าอย่างนี้เลยเราก็ดีใจตอนแรกดีใจ
ใครอะเสียงฮือฮามากเลยข้างนอก
ใครอะ
เออ
แล้วย้ายมันออกมานะตอนนี้ฉันก็บอกออกไปฉันก็โผล่ออกไปไงได้รางวัล
รางวัลอะไรคะ
ขวดมั่งกระป๋องมั่งเต็มเวทีเลยหลบกันไม่ทัน
ไม่ต้องเชิญใครผู้ชมให้เองเลย
เขาถือมาให้กระป๋องโค้กเห็นไหมล่ะที่มีชื่อไอ้มีของใคร
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีเขียนชื่อไงแฟนน่ารักอะไรอย่างนี้
เขียนแล้วเขาเขียนมาให้ด้วยนะเขาเขียนมาให้ด้วยอีหน้าด้านเขาเขียนไว้กระป๋องยังเก็บไว้เลยนะยังเก็บไว้เลยนะ
ว่า
ยังเก็บเอาไหมล่ะเอาไหมเอากระป๋องมา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้ออกมายังออกอีก
อ่ะนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะที่
ใครจะตัดคอ ฉันยังไม่ได้ให้เขาเลยอ่ะ
SM ที่ 7 SM ที่7หรือว่า
ขอหนึ่ง F ไม่ได้เหรอจริงๆแล้วมีคนเขียนมาหรือยังอีนี่นั่น
นี่ไงนี่ไงพี่บอลลี่กับพี่จีมน่ารักมากค่ะ
นี่ไง
ชุดบอลลี่เลิศมากเลยเห็นไหม
ชุดเบอร์รี่เลิศมาก
ชุดเจ็บอะไรนะแต่พี่จิมเปรี้ยวกว่า
อะไรอ่ะ
เหม็นเปรี้ยว
ตายแล้วพี่ฉันเปลี่ยนชื่อเลยได้ไหมอ่ะ
ทำไม
จิ๋มสายชู
แต่จิ๋มเปรี้ยวมากกว่า
เห็นไหมก็ตายแล้ววันเว้นวรรคมาสิไอคนพิมพ์ก็ พิมพ์จิ๋มติดกับอย่างอื่นไม่ได้นะตายแล้ว
อ่ะ
จิ๋มเปรี้ยวก็ต้องเจอกันเอาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขอมอบให้กับ
เอาให้ดีไหมคุณแม่หนูให้อันเนี้ยหนูชอบอ่ะ
ให้คนนี้เลย อาทิตย์หน้าขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครชมว่าจิ๋มเปรี้ยวไม่ให้นะคะขอบอกอาทิตย์นี้ให้อาทิตย์นี้ให้เลยนะคะขอบคุณคนนี้เลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาไหม
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหลังรายการนะ
นะคะก็บอกคุณติดต่อเขาไปทีหนึ่งว่าคุณคือคนที่เขียนว่าจิ๋มเปรี้ยวนะคะและดิฉันให้เลยอันนี้ก็คือครีมของคุณจิ๋มเองอันนี้ครีมไปทา
ใช่ จากทางที่อื่นนะครับ
โอ้ยฉันจะเปลี่ยนชื่อฉันละจริงๆแหละพูดยากมากเลยอ่ะให้ไป1 ขวดเลยนะคะ1 ขวดเลยก็วันหลังเจอกัน
อ่ะ เอาเป็นว่าฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะตอนนี้ใครที่ติดตามเรื่องติดตามได้แล้วผ่านทาง
จ้ะ
www.thonburi.tv นะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็มีแอปหนึ่ง
แล้วก็ SMS นะฮะ SMS ก็คือ 48ตอง125 นี้ก็ยังส่งมาได้เลย
ด้วยแล้วก็มีชมผ่านแอปได้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวันนี้เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ของคุณแล้วก็พิมพ์ search คำว่าธนบุรี FM นะฮะ
ตกลงดูทีวีได้
ดูทีวีได้ด้วยมันมีวิทยุให้เลือกแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย
ตัวแม่แหย่บันเทิงมีไหม
มีตัวแม่แหย่บันเทิงนี่ไงทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสอง
ไม่ในนั้นมีไหมในนั้นอะในธนบุรี FM มีไหม คิดมากแล้วเห็นไหมล่ะ
มีมันเป็นธนบุรีทีวี
เหรอคะ
ใช่
ให้ไฟไหม้บ้าน
จริงเปิดให้ดูเปิดให้ดู
นะ โอเคอ่ะโอเคเชื่อวันนี้นะคะเวลาของเราหมดแล้วนะคะในรายการตัวแม่แหย่บันเทิงนะคะมาพบกับท่าน
ตัวแม่ แย่บันเทิงแล้วติดตามกับเราสองคนนะคะ
จ้ะ ทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาดีๆอย่างนี้เลยนะคะบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะคะทางช่องนี้ของเรานะคะคือ www.thonburi.tv และเจอกันได้ในอาทิตย์หน้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ เจอกันวันนี้
ไปแล้วนะคะ ตัวแม่ดิฉันจิ๋มซาร่ากับ
ตัวแม่ ดีเจบัลลี่ซีแอดวานนะคะ
ก็ขอลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขนะคะวันนี้ขอให้ถูกหวยด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.luktungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลาย คล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจตาลพีเจโบ พีเจเจเม่
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟพีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนุ่มดีค่ะ โอมัน
พีเจฟัง
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด